แอบซ่อมแอบซ่อมโอเค ถึงจุดพอดี อันนี้อะไรเนี่ย ตาย อะไรอะไร ตายไปดิ6ตัวแล้วว่ะกระสุนจะหมดแล้ว4นัดสุดท้ายเอ้ย10นัดสุดท้าย14นัดโอเคเราเสียเวลาตรงเมื่อกี้เยอะมากครับ ตายกระสุนหมดละ สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ในเกม AVA กันอีกแล้วก็เป็นเกมที่เล่นฟรีในสตรีมนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นไป พอเล่นจับจังหวะเกมได้แล้วนะครับวันนี้ก็อยากจะมาเล่นโหมดที่เรียกว่าเป็นโหมดตำนานที่ผมเชื่อว่าคนที่เล่น AVA ทุกคนจะต้องผ่านมากับโหมดนี้และเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ในสมัยนั้นคือเรียกได้ว่าเป็นโหมดที่แปลกใหม่และไม่เหมือนใครมากๆนะครับโอเคซึ่งก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับในส่วนของโหมดเราจะพูดถึงนั่นก็คือโหมดนี้เลยนะครับเป็นโหมด Move the Tank หรือว่าเรียกว่าถ้าในยุคนี้ก็จะเป็น Move the Payload อะไรอย่างนี้ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยผมคิดว่าเกมที่มีโหมดแบบนี้เนี่ยเกม FPS อะนะในเมืองไทยก็น้อยนะแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ผมเล่นรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากครับในสมัยที่เกมเปิดมาแรกๆนะครับซึ่งตอนนี้เกมมันก็กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งก็อยากจะกลับมาเล่นแบบเต็มที่ดูนะครับซึ่งในส่วนของปืนเนี่ยผมก็ซื้อมาแล้วนะเป็น AK นะผมชอบเล่น AK นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ซื้อมาเป็นเวกเตอร์นะครับ Super V แล้วก็ sniper ซึ่ง snipe ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ซื้อมาเฉยนะครับโอเคเราไปลุยกันดีกว่าครับผมลุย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 โอเคเฮ้ยแบบนี้ผมไม่เคยเล่นด้วยเนี่ย ว้าวจริงๆผมก็เล่นไปประมาณ 4-5 ตาแล้วนะแต่แบบนี้เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกครับ <laughs> กว่าจะสุ่มมาเจอ ว้าวดูดีดูดีนี่ก็ผมปรับภาพสูงสุดด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยอันนี้แล้วเนี่ย You are squad leader เฮ้ยมี squad leader ด้วยเหรอเฮ้ยไม่รู้เนี่ยนี่ผมก็เพิ่งหยิบมาเล่นครับ <laughs> โอ้มีคนดันมา ก็ในเกมนี้มีคนบอกว่าอุ้ย มีคนบอกว่าไม่ต้องเล็งนะพี่ยิงๆไปเลยนะฮะโอเค เข้าใจเข้าใจนะครับ <laughs> ต้องทำความเข้าใจว่าเกมนี้มันคือมันเล็งได้แหละแต่ว่าไม่เล็งก็ยิงได้ครับเกมนี้นะ โอเค ปาเบิร์กโอ้ยมีคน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 อุ้ย โอ้โหยิงไม่ทัน ดันไปครับแล้วไอ้นี่มันเรียกยังไงวะ squad leader เนี่ยเรียกยังไงนี่เหรอ อ๋อเรียกของได้ใช่ไหมโอเค แล้ว <laughs> ผมก็ไปเก็บมาไม่รู้เลย เอาเวกเตอร์สู้ยับประชิดครับมา กดค้างมากดค้าง นี่ล่ะ reload อย่าตั้งใหม่สมมติพอดี มีคนอีกเปล่า มีข้างหน้า ไม่ตายไม่ตาย โอเคเพื่อนซ่อมรถถังเรียบร้อย ว่าผมขึ้นไปเล่นข้างบนดีกว่า ส่วนวันนี้มันเอาไปทำอะไรวะ อ๋อเราสามารถสเกลศัตรูได้อ๋อโอเค มันใช่หน้ามันก็เป็นหน้าที่ผมใช่ไหมเนี่ย <laughs> ขวาก็มี ตาย ซ้ายปะ โอ้ข้างบนมันยิงเราฟรีขนาดนี้เหรอเพื่อนถามจริงโอเคตาย โอ้ยไม่เข้าหัว ตายสวย โดนมาพอดี reload ยังนั่งใหม่โอเคขาวพอดีด้วยนะเต็มจอ โอเคอึ๊บเข้ามาก่อนเอาระเบิดติดอีกเยี่ยมปาควันก่อนปาควันก่อน หลอกล่อศัตรูหลอกล่อศัตรู มีตัวอยู่ด้านขวาเต็มเลย โอ้ย เล่นลำบากอยู่เล่นลำบากอยู่ ฝั่งนู้นเขาดันสุดๆเลยเนี่ย มีคนมีคนมีคน ตาย ตายมาโอเค มาโหมดรถถังในตำนานของเรา โอ้ เข้าไปก่อนหนึ่งลูก โอ้โอเคระเบิดได้คิวอยู่ สวยครับมีคนขึ้นมาเปล่าผมเสียวคนขึ้นมาอย่างเดียวเลยตอนนี้ เก็บมาก่อน มันยิงเราอยู่ใช่ไหม อุ้ย เยอะจัดเยอะจัด เอาดันกันไม่ไปเลยเนี่ย โอ้ my god ไฟเดโฮ ว้าว ยิงอีกตัวนึงก็โผล่มา มีใครจะเก็บไหมเพื่อนผมให้ <laughs> ผมไม่ได้ใช้เลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนในนี่แล้วเพื่อนนี่แล้ว ยิงระยะไกลไปอุ้ยอุ้ย มาปาไปก่อนหนึ่งลูก เข้าจุดแล้วปะเข้าละ เปลี่ยนจุดใหม่พอดี อยู่ข้างบนนะเพื่อนขึ้นบนไงวะ ได้ปะ ตายโอเคเคลียร์ โอเค สวยเพื่อน reload อาจจะงงๆนิดนึงฮะด่านนี้ผมไม่เคยเล่นนะ <laughs> เอ้ย โอเคมา วางระเบิดควันไว้ก่อนเลยเย้ยยิงมามันยิงมา ตาย โอ้ยเกมนี้มันต้องค่อยๆยิงจริงนะ <laughs> แต่โอเคตอนนี้เริ่มจับจุดถูกแล้วถ้าเทียบกับคลิปแรกนี่ผมยิงไม่ได้เลยอะ <laughs> ไปซ่อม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 แล้วดันไปฮะซ่อมแล้วดันไปอุ้ย sniper rifle โอ้โหโดนยิง กดยันหน้าบ้านเลยเหรอ เฮ้ย มาขนาดนี้เหรอครับ <laughs> เฮ้ย มันจะมันเกินไปแล้วเพื่อน ได้อยู่ เข้าไปแล้วหนึ่งลูก เบิดควันมา ซ่อมรถถังก่อนครับ โอเค ระหว่างซ่อม reload ได้ซ้ายมีคนปะ อัพ <laughs> วิ่งมาโดน RPG เพื่อนซ่อมแล้ว สวยอยู่ reload กระสุนหมดพอดี บึ้มสวยงาม โอเคตาย โอ้ศัตรูเยอะมากเลยครับตรงนั้นมีคน reload อุ้ย ตายโอเค ดันได้ปะต้องซ่อมใช่ไหม โอ้โห <laughs> เป้าตรงตัวแต่ไม่คือมันต้องยิงเคาะอ่ะเกมนี้นะครับกดรัว กดรัวคือคิวไม่ได้จริงๆนอกจากระยะอย่างเงี้ยยังได้อยู่ reload โอเค ดันขึ้นบนมาเคลียร์พวกนี้เนี่ยไอ้พวก เนี่ยแหละไอ้พวกนี้แหละ ฐานนี่อะไรเนี่ยโอ้โหนี่ฐานเกิดมานี่โอ้โห หิวคิวจัด แต่เป็นการดีฮะอย่างน้อยก็ขึ้นมาเคลียร์ไอ้ตัวข้างบนได้นะครับ ต้องซ่อมรถถังโอ้จะขึ้นยังไงดีเนี่ย ตายโอเค ตาย รู้แล้วเพื่อน สวยอยู่ คือผมจะมาเคลียร์ข้างบนให้เนี่ย โดนเนี่ยโดนเอาโดนโอ้ยทะลุแฟลชไหมล่ะทุกคน <laughs> มีคนอยู่ตรงนู้น อันยึดซ่อมก่อน ซ่อมรวดเร็วซ่อมรวดเร็ว แอบซ่อมแอบซ่อมโอเค ถึงจุดพอดี อันนี้อะไรเนี่ย ตาย ไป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  move the tank move the tank reload ยัดทั้งใหม่แต่ผมชอบการ reload ของปืนนี้จริงๆนะ AK เกมนี้คือแบบโคตรเท่ อะไรอะไร ตายไปดิ6ตัวแล้วว่ะกระสุนจะหมดแล้ว4นัดสุดท้ายเอ้ย10นัดสุดท้าย14นัดโอเค เวลาก็จะหมดแล้วเนี่ย <laughs> เราเสียเวลาตรงเมื่อกี้เยอะมากครับ ตายสุดหมดละ
Outstanding.
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวตรงนี้ โอ้โหมันโดดมาใส่เลยฮะ ซ่อมไม่ทันแล้วฮะแต่โอเคนะถือว่าดันมาใช้ได้ครับถือว่าไกลอยู่ไกลในระดับหนึ่งนะ อ้าวยิงได้ด้วยเหรอ <laughs> มาเราเป็นฝั่งป้องกันกันบ้างครับสำหรับฝั่งอย่างรวดเร็ว เนี่ยตรงเนี้ยเราเสียเวลาตรงนี้มากเลยครับมันดันกันมาแบบ ไม่ต้องออกกันเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยปืนเท่อยากได้ skin จัง นี่เรายิงรถถังมาแล้วใช่ไหม คือเราต้องกันข้างบนด้วยอ่ะ มีศัตรูหรือเปล่า ความเวิร์ดรอโอ้โหตูเพียบเลย ซ่อมยังซ่อมยัง น่าซ่อมหลับผมว่านะ โอ้ย เอาไม่ซ่อมเว้ย ได้ป่ะเพื่อนโอ้โหสวยเพื่อนคิวรัว โอเคเรากันไว้บ้างครับกันไว้บ้างอุ้ย <laughs> แล้วมาสู้ตอนที่มันเพิ่งเกิด ไปไหนอะเราโอเคสวยอยู่ ระเบิดแฟลชใช่ไหม โอเค ออมหลังมาสวยอยู่อู้อันนี้เพิ่งเกิดเฮ้ยแต่คิวได้ด้วยว่ะ <laughs> ไม่น่าเชื่อ ถอดแล้วถามมันเพื่อนสวย โอเคจุดนี้มันเริ่มเล่นลำบากแล้วเพราะว่า มุมเราดีกว่าฮะ สวย ได้ไหมเพื่อน ตาย reload ยัดไปใหม่โอเค เอ้ามีคนซ่อมอยู่เหรอ โอเคกันได้อยู่กันได้อยู่ยิงมาเลยเพื่อนยิงมาเลยยิงมาเลย ผมฟาดระเบิดควันนะให้มันเดินมาแล้วมันต้องโดนควันเราต้องทะลุควันเรามา นี่อย่าได้ยิงฟรีอย่างนี้โอเคมา แรกๆอาจจะงงๆหน่อย <laughs> ไม่เคยเล่นแบบนี้ฮะ ปาไปก่อนปาไปก่อนมุมนี้เราดีมุมนี้เราดีอยู่ มุมนี้เราดีมากครับ อัพ เราดีมากแต่เรามองขวาไงมันมาซ้าย <laughs> นี่ไงล่ะเพื่อนใช้สแกนให้เราเนี่ยต้องคนมีประโยชน์อย่างเงี้ยครับแต่ผมไม่มีประโยชน์นะเมื่อกี้ <laughs> ไอ้ผมมาผมไม่ได้ใช้เลยฝั่งนู้นออกหมดเลยอ่ะ เฮ้ย เราโหดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ตอนแรกนี่เราโดนถล่มยับนะ เข้ามาไปก่อนหนึ่งลูก บึ้มไหม มีใครยิงป่ะ โอเคมันต้องมาดันนะต้องอยู่ตรงลงรถด้วยนะไม่งั้นดันไม่ได้โอเคสวย ผมมีคนปะวะ ปืนสวยจังเพื่อนยืมปืนหน่อยแล้วกันอ้าวยืมปุ๊บตายปั๊บ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันมีระบบจอยไหมนะฮะแบบ คนไม่เต็มแล้วมีจอยมาอะไรเงี้ยผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่มีก็ หวานหมูอ่ะบอกเลย <laughs> ฝั่งนู้นมีคนน้อยกว่าเราแน่นอนฮะดูดิ5 คนเองมั้งเราต้อง8 คน กดไปกดโดนด้วยไงล่ะเย้ยมีคนระเบิดไปบึ้ม ไม่น่าบึ้มอ่ะเพราะว่าตอนนี้คือศัตรูไม่ต้องดันแล้วครับ ค่อนข้าง confirm แล้วอะ <laughs> ว่าเราโอกาสชนะเราสูงมากครับจำนวนคนอะนะรอซอยเพื่อนอะปุ๊ย เฮ้ย ที่หมวกหลุดเลยนะ reload โอนระเบิด ฟังควันมาก่อน เดินมาได้ยิงง่ายๆหน่อย อุ้ยมาซ้าย โดนหนึ่งนัด วงหลุดไปหนึ่งตัวอ้าวมันซ่อมอีกแล้ว ซ่อมก็หยิบมาเลย ยิงอัดหน้าไปครับ reload อย่าให้มันเข้าจุดอย่าให้มันเข้าจุด ไม่ทันละไม่เป็นไรน้อยก็พังอยู่ โอ้ยมีคนซ่อมยิงไม่ทัน เย้เดี๋ยวเบิกควันไปก่อนหนึ่งลูก โผล่มาทำไมเรา reload สวย อุ้ยขวาไกลขวาไกลไม่ใช่ว่ามันชนะนี่ ร้องไห้เลยนะ <laughs> มันก็ชนะได้นะผมว่าต่อให้มีเรื่องจำนวนเอาคิวได้แต่ว่าผมว่ามันเล่นได้อ่ะ ยิงมาก่อนเพื่อน อุ๊ยมีคนมาข้างหลังอีก เพราะว่าพอยที่ถึงเราก็นิดเดียวนะ เวลาตั้ง3 นาทีนะ มีคน อยู่ไหมไม่รู้แต่กดใส่คนสวย reload โอ้มีคนยิงมา คนยิงมามีคนยิงมา โอ้ย โอเคครับถือว่าโอเคอยู่ คือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่จะมาห่วงรถถังเลยก็ไม่ได้นะคนก็ต้องยิงนะครับ คว้าไปก่อนหนึ่งลูกมีคนด้านซ้าย บึ้มเลยครับเพื่อน อู้เยอะเยอะเยอะ ดันมาแน่นอน อยู่ซ้ายผมเนี่ย มาเปล่า รออยู่ โอเค น่าจะมีตัวอีกอะ เฮ้ยมันจะมาซ่อมมันจะมาซ่อม ซ่อมเสร็จแล้วด้วยวะ โอเค เฮ้ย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 ห้องนี้ทำลาย ได้ปะ บวกความไปก่อน พังละพังละพังละ reload สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ ต้องพยายามเอาระเบิดควันไม่ให้มันมองเห็นครับ ได้เฉย โอเค เกือบอยู่เกือบอยู่ อีก1 นาที 50 วิครับ อ้าว โดน sniper ยิงตายว่ะ อย่าให้มันมาอย่าให้มันมานี่ก็พอ โผล่ว่าเปล่า ไม่โผล่วะเฮ้ยเห็นหมดแล้ววะเห็นละ อ้าวยิงข้างหน้าโดนข้างหลังมา อุ้ยได้คิวหนึ่งฮะแลกไป trade sniper ยิงจากไหนวะ ฝั่งนี้น่ามีคนอีกหรือเปล่า โรไซกระดบเย้ มีคนไหม กดไปก่อน กดค้างนะก็คือกดค้างเกมนี้คือไม่โดนจริงนะ <laughs> และน่าจะชนะแล้วครับ40 วิละนะครับ ซึ่งฝั่งนู้นก็ออกจากเกมโหแต่อันดับหนึ่งฝั่งนู้น104เลยนะ คือเขาทำแต้มได้เยอะมากครับ ยอมรับเลย โอ้ เข้ามาก่อนหนึ่งลูกโอ้มองไม่เห็น reload ได้ไหมโอเค ตาย ตายสวย reload โอเคก็น่าจะประมาณนี้แล้วครับผมสำหรับ AVA ในวันนี้นะกับโหมดทำลายรถถังนะครับที่เป็นอีกหนึ่งโหมดที่ไม่ได้โหมดทำลายรถถังเป็นโหมด move the tank ที่สนุกมากแล้วก็ยังสนุกอ่ะมันเป็นโหมดที่เล่นแล้วมันแบบคลาสสิกมากๆนะครับผมสำหรับเกมนี้นะโหมดนี้ก็เป็นโหมดที่ผมชอบมากครับโอเควันนี้ก็มานี้แล้วกันครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นคลิปที่น่าสนใจไว้ตามนี้เลยนะครับเราเก็บไปทั้งหมดกี่คิวไม่รู้แต่มันมากนะครับผมโอเควันนี้มันด้วยกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้คลิปหน้ากันครับ สวัสดีครับ ฝั่งนู้นไปหมดเลย <laughs>